หวนทวงบัลลังก์ใหม่หลังจบโควิด นักร้องสาวดร.ยุ้ย กันธิชา พึ่งแถลงข่าวอลังการพร้อมโชว์และแดนเซอร์ กลับมาทวงบัลลังก์แบบสุดมากๆค่ะสำหรับดร.ยุ้ย กันธิชา ฉิมศิริที่ล่าสุดนั้นจัดงานแถลงข่าวพร้อมเพลงในอัลบั้มอาทิเทวดาเจ้าขา พรหมลิขิต มงลง ขอบคุณนะคะ ทิ้งมันไป Red Rose Cleopatra ซึ่งได้รับแรงบันดาลใจจากความรักในสไตล์ Heart to Heart และจัดเต็มเปิดตัวคอนเสิร์ตใหญ่ที่จะจัดที่Show DC ในวันเสาร์ที่ 17 มิถุนายน 2566 นี้ ในมหกรรม Bangkok Fashion Heart to Heart ตรีมในงานเดินพรมแดงแฟชั่น หัวใจสีแดงเริ่มตั้งแต่เวลา 12 นาฬิกาเป็นต้นไป
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเป็นงานแถลงข่าวเพื่อที่จะจัดคอนเสิร์ตในวันที่ 17 มิถุนายนนะคะ ที่Show DC พระราม 9 ค่ะ เวลาบ่าย 2 โมงถึง 6 โมงเย็นค่ะ โชว์ครั้งนี้นะคะจะโชว์อลังการมากกว่าเดิม แล้วก็มีหลายโชว์มากทั้งหมดจะมีทั้งหมด 12 โชว์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นโชว์นกกินรี คลีโอพัทรา LED และ Carnival นะคะ รวมไปถึงการเดินพรมแดงก่อนเข้างานด้วยนะคะ Heart to Heart ของยุ้ยนะคะ ตอนนี้ยุ้ยมีสตูที่เขาใหญ่นะคะ เปิดเป็นกันธิชาเอนเตอร์เทนเมนต์นะคะ เต็มตัวใกล้จะเสร็จแล้วในเดือนพฤษภาคมนะคะงานคอนเสิร์ตครั้งนี้ถือว่าเป็นการเปิดตัวบริษัทของกันธิชาเอนเตอร์เทนเมนต์ด้วย และได้เปิดอัลบั้มเพลงของยุ้ยเมื่อคราวที่แล้วก่อน 2 ปีที่แล้วไม่ได้จัดเกิดขึ้นนะคะ ตอนนี้สถานการณ์กลับมาเหมือนเดิม Academy ยุ้ยเสร็จพอดี แล้วก็ได้เป็นจังหวะที่ดีมากเลยนะคะที่จะจัดเกิดขึ้นในเดือนมิถุนายนค่ะ ที่เขาใหญ่นะคะจะเป็นสตูห้องถ่ายแบบนะคะ แล้วก็สามารถเป็นห้อง รวมไปถึงห้องถ่ายทำถ่าย MV หรือว่าถ่ายโฆษณา ห้องทำเพลง ห้องอัดเพลง รวมไปถึงการซ้อมคอนเสิร์ตได้ด้วยค่ะ ถ้าเกิดว่า ใครสนใจที่จะเปลี่ยนบรรยากาศนะคะ ไปถ่ายทำที่เขาใหญ่ที่สตูของยุ้ยก็ยินดีต้อนรับและบริการค่ะ ใช่ค่ะ เพราะว่าช่วงโควิดนะคะ ยุ้ยได้ผลิตผลงานศิลปะเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะคะ ยุ้ยก็เลยทำบ้านศิลปะใกล้กับสตูดิโอเพื่อที่จะบ้านศิลปะ Art by ยุ้ยเฮาส์นะคะ จะเป็นบ้านพักของศิลปินที่มาใช้บริการที่สตูดิโอด้วยค่ะทำให้ สองสิ่งนี้ผสมผสานกันพอดีและยุ้ยเชื่อว่าคนที่ไปที่เขาใหญ่นะคะ จะทำให้มีเกิดความสงบ แล้วก็มีจินตนาการ มีความคิดสร้างสรรค์แปลกๆใหม่ๆ และ มีการก่อเกิดไอเดียใหม่ๆ เกิดขึ้นเยอะแยะมากมายเลยค่ะ ตั้งแต่ยุ้ยเริ่มออกแบบในการทำสตูเพลงนะสตูดิโอทำเพลงที่เขาใหญ่นะคะ ยุ้ยก็ได้บินไปเรียนที่ลาสเวกัสแล้วก็ไปฟังเพลงนะคะ ได้ไปเรียนดีเจด้วย แล้วก็ยุ้ยมีความรู้สึกว่ายุ้ยสนุกในการที่เป็นดีเจแล้วก็ชอบในเสียงเพลง ก็เลยมาทำดีเจด้วยค่ะ ในงานคอนเสิร์ตยุ้ยนะคะ ก็จะมีทั้งเพื่อนต่างชาติและก็เพื่อนคนไทยนะคะสำหรับคอนเสิร์ตที่Show DC เสร็จแล้วนะคะ ในช่วงเวลา 6 โมง เราจะมี after party ที่โรงแรมอินเตอร์คอนเรียกว่า Mix The Mix นะคะ ที่เริ่มตั้งแต่ 3 ทุ่มถึงเที่ยงคืนค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เที่ยงคืนเราก็จะมีบริการรถนะคะ ไปส่งที่เขาใหญ่ต่อในวันที่ 18 นะคะ ในวันที่ 18 เราก็จะมีกิจกรรมคือปาร์ตี้โฟมและถ่ายแบบปฏิทิน Heart to Heart ค่ะ ทุกคนก็จะมาธีมหัวใจหมดเลยนะคะสำหรับลูกค้าที่ซื้อแพ็กเกจไปที่เขาใหญ่ก็จะมีกิจกรรมถ่ายแบบ ใครที่ถ่ายแบบอยู่ก็ถ่ายแบบในสตูดิโอ เวลาถ่ายเสร็จแล้วก็มาร่วมกิจกรรมโฟมปาร์ตี้ค่ะ ใช่ค่ะ ก็ในวันที่ 15 ถึงวันที่ 27 พฤษภาคมนะคะ ยุ้ยก็มีโอกาสไปร่วมงานในเทศกาลเมืองคานที่ฝรั่งเศสเหมือนเดิมนะคะ ได้ไปเดินพรมแดงนะคะ และยังได้เข้าร่วมกิจกรรมเดินแบบแฟชั่นโชว์ในวันที่ 25 พฤษภาคมที่โรงแรมริตซ์คาร์ลตันที่เมืองคานด้วยค่ะ ค่ะ และเร็วๆนี้นะคะก็มีข่าวดีนะคะ ยุ้ยได้ร่วมเล่นดีเจกับคอนเสิร์ตของ Waterbomb ที่ SCG Stadium ด้วยค่ะสำหรับคนที่สนใจร่วมงานคอนเสิร์ตครั้งนี้นะคะ สามารถจองตั๋วผ่าน Thai Ticket Major ได้ค่ะ หรือว่า inbox เข้ามาในเพจเราได้นะคะ ค่ะ งานนี้นะคะก็เป็นงานที่ยุ้ยตั้งใจทำมากเลยนะคะ อยากให้ทุกคนนะคะมาร่วมกิจกรรมกับยุ้ยค่ะ เพราะว่ากิจกรรมที่จัดขึ้นนะคะ มีสนุกแล้วก็ เรียกว่าสร้างสีสันให้กับเรานะคะ แล้วก็อยากจะให้ทุกคนเนี่ยมาร่วมแชร์ความสุขกับยุ้ยด้วยค่ะ